ไหนนี่นั่งนี่ เฮ้ย ไปไป นี่นี่นี่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยทำไมจับอ่ะ มาพ่อทำให้มา มามา มาดิพ่อทำให้ มาดิพ่อทำให้นี่ไงหนูต้องกดตรงนี้ลูก เอ๊ะ รถใครวะแบมทำไมคนมองเยอะจังวะ บนรถมีอะไรวะ ฮะ อะไรอะ อ๋อพระเหรอ มานี่เดี๋ยวพ่อทำให้นี่นี่ดูดูดูด้วยไปกันเลย หนูต้องมือออกจากข้างบนเออนั่นแหละ ถูกต้อง ชอบไหม เดี๋ยวพ่อดูของเล่นให้อีกนะ ถ้าไม่มีตังค์เดี๋ยวพ่อจะพาไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน ยิ้มหน่อยยิ้มให้คนดูหน่อยลูก บอกกับหนูฟ้าสบายดีครับฟ้ามีความสุขครับไม่ต้องห่วงครับขอบคุณครับทุกคน อายิ้มแล้วเห็นไหม บอกขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วงน้องฟ้านะครับ อะไร เฮ้ย เจ็บมือไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หน้าเราเป็นไรลูกเป็นรอย ตอนนี้ก็อยู่ที่ ปิ่นเกล้านะครับ งานวันพ่อ ตรงปิ่นเกล้าเนี่ยตรงทางเข้าวัดดาวเนี่ย ก็เป็นวันที่ ปกติก็ต้องมากัน พาลูกมาเที่ยวกันครับวันนี้ก็เหมือนเดิม ต่อให้อะไรจะขาดหายไปเราก็ต้อง มาเที่ยวกันนะลูกนะ เพราะเรายังมีกันและกันใช่ไหม มายิ้มได้แล้ว ไปเล่นของเล่นพ่อพาเล่นของเล่นไป เราไปเล่นอะไรกันดี เล่นชิงช้าไม่มีปีนี้ไม่มีชิงช้าแล้วลูก เอาโยกหน่อย โยกหน่อย ปีนี้ไม่มีชิงช้าลูกไม่มีคนนั่งเป็นเพื่อนนะพ่อกลัวความสูง เอา จอดไหนวะ จอดไหนพี่นาน พี่นานเร็วๆหาที่จอดดิ
เนขอถ่ายรูปหน่อยเนี่ย
ไปจอดหน่อยมา
มิวถ่ายรูปให้หน่อย ไปไหนมาพี่
เนี่ยพาลูกมาเล่นครับถ่ายด้านนี้มีไฟ
เหรอ
แล้วก็เลย ลูกสาวเหรอ
ครับ
น่ารักดีนะลูกสาว
กล้องมันเบลอร์
เหรอ
ไหน ไปเช็ดก่อนก็ได้
เอาของตัวเองเนี่ยเอาของตัวเองเนี่ย
นี่คนตัวร้ายก็ทำหน้าที่เป็นพ่อที่ดีได้ทุกคนนะครับผม
ครับ ครับ
แป๊บนึงนะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
สบายดีไหมพี่
ก็ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วครับ
ครับ
โอเคครับผมดูแลครอบครัวดีๆอย่าปล่อยให้หลุดมือนะครอบครัว
ขอบคุณครับ ครับครับพี่เมย์ ครับครับครับ
เป็นกำลังใจให้อยู่นะพี่
ครับผม
ติดตามตลอด
รักกันไว้เยอะๆดูคิดถึงลูกเยอะป่ะ
ครับ
จอดตรงไหนก็ได้จอดได้หมดอะจอดเถอะไม่มีใครไล่ลองให้จอดเถอะจะจอดไหนจอดเลย เนี่ยแถวนี้จอดเลยจอดเลยตรงไหนมีที่ว่างจอดเลย ตรงไหนจอดเนี่ยขึ้นไปจอดข้างบนไม่ได้เหรอ ไม่ใช่ตรงไหนก็จอดได้จอดดิทำไมใครจะไล่อ่ะ ลุงดำสวัสดีครับลุงดำ เนี่ยกำลังพาลูกไปเดินเล่นครับ ไหนวะจอดไหนวะ เดี๋ยวลูกกูเดินไกลเฮ้ยเอ้ยลองลื่นลองลื่นดำ จอดนี้ไม่ได้จอดนี้ไม่ได้ จอดนี้ไม่ได้ ไม่จริงๆอะบอกให้จอดนู้น มันมีที่ว่างให้จอดอ่ะ อ๋อลงมาอุ้มน้องที
จอดนี้ก็ได้อ่ะอ้อ
จอดแค่หลบถนนพออ่ะ
เฮ้ยระวังรถ
โทษทีนะถ้าไม่อ่านคอมเมนต์ยังไม่อ่านคอมเมนต์เพราะหาที่จอดรถอยู่แป๊บนึงอ้อมเอาหลานลง อ้อมเอาหลานลงจากรถสิ ไปพาลูกอ่ะ ไป ลงรถอ่ะพ่อไม่ใช่พ่อเอาลงพ่ออ้อมถืออ้อมพ่อลงพ่ออุ้ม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 แม่คนอื่นอุ้มนะไป ไป โอเค มือ
ทำไมไม่ให้ใครอุ้ม
ไม่ใช่มือเจ็บ แต่มันไม่ให้ใครอุ้มเลยอ้อมถอดนาฬิกาพี่ดีกว่า อุ้มข้างซ้ายข้างขวาอุ้มไม่ได้ มันไม่ให้ใครอุ้มอ่ะ อ้อมลองอุ้มเลยมันจะให้อุ้มเอาไปอยู่กับอ้อมมา เอาไม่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 เอาแล้วมึงมือพ่อเจ็บจุกไปมึงโอ๊ย โอ๊ย ดีนี่เราอย่าดุมันดิ อ่ะมาเลย ทำอะไรหนูจะหมุนทำไมลูก ดูน้องดีด้วยดูหลานด้วย ทำดีๆทำดีๆจะรู้เนตีนะ ไป ไป เจ็บโอ้ยเยอะ
ดูหน้าไอ้ฟาดไปก่อน หมวยอะดู ไอ้ฟาด
ต้องไม่ต้องถ่ายกระชั้นชิดขนาดนั้นก็ได้เอาถ่ายบรรยากาศมันก็ได้
จะ เขาถามแขนเป็นไรมือเป็นไร
ไม่กล้าหรอกไม่กล้า
เล้งมานี่
กล้า ไอ้ดีอะไรไอ้ดีอะไร หนูไปไหนหนูไปไหน
มันจะเอาอะไรอะถามมันจะเอานู่นเปล่าไฟอ่ะ
หนู
เล็กมานี่ก่อน
เราบ้านเรากล้องถ่ายรูปให้หน่อยกัน รีบปักหมวดให้ กล้าหรือกลัว
หลบรถเลย
หลบรถเลยพวกเองอ่ะ
เล่นเปล่าเอาตังค์
ยิ้มหวาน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 นะลูกยิ้ม หวานนะลูกนี่อ่ะ ยิ้ม จะเล่นเหรอ ยิ้มหวาน พอไปไหนหรอก พอไปไหนหรอก
หมดแล้วเหรอ
ไหนอ๋อ
รอรอบหน้านี่ไปซื้อบัตร
รอรอบหน้า นางยักษ์
มันไม่กล้ามันกลัว
กลัว
กลัวไม่กล้าเล่นเลย
ฟ้าเดี๋ยวดูพี่ดีขึ้น
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ถ่ายรูปให้มานี่เล็กมาแล้วเยอะแล้ว
อันนี้กับเล็กถ่ายรูปแล้วก่อนกัน
กันมากอดกันนี่
นางยักษ์
มากอดกันเล็กแล้วมากอดกันถ่ายรูป
อยากลงดิ
เล็ก
ไม่กล้า
ดีอ่ะดี ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน หนึ่งสองสาม ไหนดียิ้มหวานนี่ดีเดี๋ยวได้ยิ้มหวาน ฟิวถ่ายรูปให้หน่อยฟิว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 
ฟาส ฟาส
ดีออกมา
ฟาส
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยฟิวถ่ายเลย ฟิวไม่นั่งลงมาถ่ายแล้วให้เห็นหน้า เข้ามานะเข้ามานะ
ได้ยัง ได้ลง
ไม่มีอย่างอื่นให้เด็กเล่นเลยเหรอ
ไม่มีแค่สองอย่าง
มีแค่นี้
เออ ภาพมันสั่นเลยปะ
เก็บความรักฉันไว้ให้ดี อะไรหรอ ฮะ อะไรกัน นี่
หมุน
อย่าหมุนอย่าหมุนอย่าหมุน เดี๋ยวพ่อให้เล่นนี่ ทุกวันทุกวันทุกวัน ยิ้ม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 
กระเจิบเข้ามาหน่อยรถ
ยิ้มยิ้ม ให้แม่งชนเถอะขอให้แม่ง ยิ้มมันยิ้มโอ๊ยโอ๊ย ยิ้มมันเนี่ย
เอาเลยยิ้มหวานแล้ว
ยิ้มหวานกัน โอ้ยิ้มหวานไม่รักแล้ว เดี๋ยวพ่อร้องไห้นะ พ่อร้องไห้แล้วพ่อไม่เล่น
เอาร้องไห้แล้วฟ้า ทำไมกล้องพี่เน
โอ้ไม่ร้อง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 โอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องพ่อไม่ร้องแล้วพ่อสัญญาพ่อสัญญา
เนทำไมกล้องมันเป็นแบบนี้ทุกรูปเลยอ่ะ
ฟิวกดตัดฟิวสั่นอ่ะ
ไม่ทำไมหนูถ่ายเองเวลาหนูถ่ายมันก็ไม่เห็นสั่นเลยหนูกดยังไงอ่ะ ทำไมภาพเป็นอย่างนี้ทุกภาพเลยนะ
อ่ะ ลองถ่ายใหม่เลยอ่ะลองถ่ายใหม่กดค้างแล้วถ่ายกดค้างแล้วให้มันหยุดก่อนไม่ใช่ขยับกล้อง อ่ะ
ฟ้า
พ่อร้องไห้นะพ่อ โอ้ไม่ร้อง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 พ่อเลิกร้องแล้วโอ้โอเคโอเค โอ้พ่อเลิกร้องพ่อแข็งแรงพ่อสู้พ่อสู้พ่อสู้พ่อไม่ร้องพ่อไม่ร้อง โอเคครับพ่อไม่ร้องพ่อไม่ร้องนะ พ่อเลิกร้องไห้แล้วนะ โอเคยัง โอเคแล้วนะเราสองคน โอ้พ่อสัญญาพ่อสัญญาพ่อไม่ร้องแล้ว โอ้ร้องไห้ดีกว่าเว้ย ร้องไห้โอ้โอ้โอ้ เอาพ่อร้องไห้แล้วพ่อร้องไห้ โอ้ไม่ร้อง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 โอ้โอ้โอเคโอเคไม่ร้องไม่ร้อง โอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องพ่อแข็งแกร่งแล้ว แหมพ่อไม่ร้องแล้วลูกพ่อเก่งแล้วพ่อไม่ร้องพ่อไม่ร้อง พ่อไม่ร้องไห้นะครับผม
ใหญ่ๆเล็กนะน้ำเปล่า เล็กจะนั่งฟังอ่ะ
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
จะไว้
อุ้ย ฟ้ามันไม่กล้าเล่นน่ะดิ ฟ้าไม่ให้พ่อร้องไห้ไงฟ้าเห็นพ่อร้องไห้บ่อยแล้ว พอฟ้าเห็นพ่อร้องไห้ฟ้าก็จะร้อง กลางคืนก็เลยกลางคืนเวลาไหนเราเศร้าๆเราก็เลยต้องแยกกันนอนกับลูก เป็นเดือนแล้วล่ะหลายเดือนแล้วล่ะที่ไม่ได้นอนกับลูกอ่ะ ชั่วโมงนี้เราเลยต้องแข็งแกร่ง เราจะได้นอนกับลูก ใช่ไหมห้ามร้องไห้ใช่ไหม ใช่ไหม ห้ามร้องไห้นะ พ่อห้ามร้องไห้ใช่ไหม
อะไร จะเอาจะลงอีก เอาแล้วจะลงทำไมอ่ะ
ได้ไหมไปไหม อ่ะ
อะไรวะเล็ก
อะไรช่วยฟ้าดิช่วยฟ้าไอ้ไหน เอาไม่ขึ้นฟ้าเอาไม่ขึ้น เล็กไม่เล่นเหรออ่ะช่างมันช่างมันช่างมันไม่เล่นไม่เล่นเอามา
นั่งดินั่งดิ
เอามันออกมาดึงมันออกมาสิ โถ่เดี๋ยวชนไอ้ฟิวเอ้ย
นั่งหมวยมันจะนั่ง
มึงเห็นไหมว่ามันจะชนอ่ะ
มันไม่ยอมนั่ง
เดี๋ยวความรักฉันวะ
แบมถือก่อนดิ อย่าเดี๋ยวชน
เล็ก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลุงไงจะตีนะ ฟิวกล้องอ่ะ
อยู่ที่แบม
จำถ่ายถ่ายดู
แต่นั่งได้นี่
ถ่ายอ่ะ
เดี๋ยวเครื่องมา
<laughs> ไปไหนอ่ะ มันจะไปเล่นบ้านบอลอ่ะ
ไปหาพ่อมา เขาคัง ใส่ชุดสวยว่ะ
บ้าบ้าเสื้อ
ป้าจานไม่นั่งอ่ะ
มันจะเล่นหนอมันจะเล่นหนอ
เดี๋ยวจับจับ
มันจะเล่นอะไรวะ จะเอาอะไร
จับดิจับดิจับจับก่อนจับ ไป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 พ่อไปไปพูดก่อน
มันจะเล่นบ้านลมเว้ย มีหวยดิ
เด็กแก่มันไม่กลัวหรอก
ถือยังได้ยัง
เดี๋ยวซื้อบัตรเนี่ย
มันจะเล่นหรอ มันมีแต่เด็กโตนะ
ซื้อบัตร ไม่เป็นไรเราก็ดู
ไอ้ตีเข้าไปดูน้องดิ
เต๋ดูน้องด้วย
กี่ใบ
ซื้อบัตรเลยซื้อบัตรซื้อบัตร
เอาสองใบค่ะ
ซื้อบัตรซื้อบัตร
ลาก่อน
อาตีคนละใบกับน้อง
อ่ะไปไปตีไป
รอก่อน
ได้ยังได้ยัง
เดี๋ยวพี่ให้น้องยืนรอมันเป็นเหมือนเป็นรอบ
จะร้องเอาดิ
ไอ้ตีคนละใบกับน้อง
เดี๋ยวพ่อให้เล่นพ่อให้เล่นอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
หนึ่งโลกรอก่อน เนมเดี๋ยวไอ้ตีเดี๋ยวเขาลั่น
ไอ้แม่ดูน้องนะดูฟังนะ
เฮ้ยมันปะ
เอาเข้าไปเลยได้ไหม เอาไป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 
บ้านคนเดียว
ไป
มันจะเข้าแล้ว
ไป
บ้าน
ตอนครับ
จำมันเด็กคนนี้ไว้นะมันไม่ยอมวัยรุ่นใจร้อน
จำพ่อก็ได้พี่ไม่ต้องจำเด็กจำพ่อไปเลย
ไม่เอาลูกหลอกกว่า ลูกสวยกว่า
ไป
น่ารักผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ไป
หน้ามันหวาน
ไป ไป เอ๋ดูน้องนะ
ไม่ต้องเข้าเดี๋ยวทำไม่ได้
เอ๋ดูน้องนะผมจำได้หลานผม ผมจ่ายสองรอบก็ได้ เอ๋ดูน้องเอ๋ดูน้องดี ไป
รอก่อนรอก่อน รอก่อน น้องก็รอไม่ได้น้องก็ดื้อให้น้องเขาเข้าไปก่อน ถ่ายเจ๊ถ่าย น้อง
กล้องอยู่ที่นู่นไง
ทำไมน้องไม่รู้
บาส บาส เอ๊ะ บาส พี่ไอฟิวโทรเข้าเบอร์หน่อยดิ ไอเนยโทรมา
ไม่มีตังค์
โทรศัพท์ใครก็ได้โทรเข้าเบอร์เนยอ่ะ
โทรศัพท์ใครโทรศัพท์หนู
บอกว่าใช้โทรศัพท์อ้อมถ่ายอยู่
ยัง
พาไปไหนวะเอ้าลูกกูไปไหนวะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวส่งเช็ค
อ้าวไอ้เหี้ยไปไหนวะลูกกู ไอ้ฟิวไฟฟ้าที่มันขึ้นแล้วมันที่สูงวะน่ะไอ้ตีพาฟ้าขึ้นที่สูงไปเลย ฟ้า ฟ้าเร็ว เร็ว เตะดูน้องเตะดูน้องปล่อยมันปล่อยมันเตะปล่อยให้น้องเล่นดูน้องคอยดูน้อง เปล่าโทรมาเครื่องมันโทรมาเครื่องอ้อม บอกว่าเขาอ้อมเขาถ่ายอยู่ เตะ ปล่อยน้องเล่นปล่อยน้องเล่นคอยดูไว้ พี่นายมันจะขึ้นข้างบนว่ะ นี่ไงฟ้าจะขึ้นข้างบน ใช่กิ้งลงมาเลยนะ มานี่ฟ้ามานี่ มานี่
ยาย
เฮ้ยนั่นไงชนแล้ว
ยายไม่ใจออกมาข้างบน
นั่นไงชนแล้ว ไอ้เต๋น้องมาเต๋ เต๋ มันชนแล้วมันชนแล้ว มานี่มานี่โดนชนแล้ว เด็กโตเยอะ
ไม่ไหว
ใครไปเอาอุ้มมาคนนึง ฮะใช่เด็กโตวิ่งชนอ่ะชน ออกมาดิเอาน้องออกมา อุ้มมาเลย ไอ้ใครตัวใหญ่เขาเอาอุ้มคนนี้
โอม
มานี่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  ดูดิ เด็กเด็กโตเยอะไง
วัด
แล้วลูกเด็ก เด็กเขาเล่นกันเราว่าเขาไม่ได้ด้วย เพราะเด็กเด็กเขาเล่นกัน มาเนี่ยติดฟ้าไปเลย พอเล่นแค่ตรงนี้พอแค่นี้พอ
เล่น
เอาไหน
เด็กโตมันเยอะ
สามารถปล่อยเป็นรอบเด็กโตเด็กเล็กนะ
น้องอ่ะ น้องลงมาน้องไม่ไหวแล้วน่ะ
แล้ว
จะไปเล่นจะไปเล่น
แล้ว
เล่นได้
เด็กโต
มันเล่นไม่ได้
ยังอีกยังยังยัง ยังยังยัง ยัง
ถ้ามันบ้านเล่นต้องพาไปสีคอนเนอะ
ไม่ได้เจ็บโอ้ ไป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 จุ๊บก่อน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 จุ๊บจุ๊บ ไป
มันเล่นไม่ได้หรอกพี่เนวเด็กโต ดูดิพวกยีในเพลง
ดูน้องนะ เมียว่ายิงอยู่ ดูน้องนะ
โอ้ย
ดูน้องนะ
ไอ้สีไปเล่นสิเมื่อกี้ยังไม่ได้เล่น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไอ้เกียว เกียว ก็ ไปทุกคนไปไป ไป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  ตะวัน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  เดียว ไปเลย แหมดูน้องด้วยไปดูน้องด้วย ไประวังระวังระวังดูน้องด้วยอย่าวิ่งอย่าให้วิ่งดูน้องดูน้องไป พอเข้าไม่ได้ พอเข้าไม่ได้
ก็นะคะ หมวยเล่นแล้วไอ้ตีไม่เล่น
ดูน้องด้วยดูน้องด้วย
เราไปนั่ง
โอ้ร้อนที่ไหน ดีไปเล่นหนึ่งไปเล่นอ่ะ เอาเนี่ยทำอะไร
อ้อมระวังอ้วก
เล่นจนอ้วกแตก
แบมเนี่ยนั่งเก้าอี้นี่ไงแบม เอา โหจะถอดทำไม
เวลานั่งมันชอบถอดเท้าอ่ะ
เล่นเหรอ เดี๋ยวไอ้เด็กอะครับถ้าออกมาต่อยเลยนะ
เดี๋ยวมันก็ไปเล่นดิ
เล็กเล็กเล็กเร็ว
เอาเลยไปเล่นดิปะพี่ลิงเข้าไปแล้วไปดิ ไปดิ
ตังอ่ะ
ผักแบม
โอ้ย
ตังก็โทรแล้วพี่เนไปแล้วมาสิ
ตังมึงอ่ะกูไม่มีแล้วตังเอาออกไปหมดไอ้ห่า ไอ้เล่นเล่นเล่น เอาไปไป ไปแล้ว ไปแล้ว
คนละเท่าไหร่อ่ะ
กลัวเดี๋ยวกลัวเลยที่มันเนี่ยกูก่อนดูใจก่อน เอาเราไม่เอาเลย
เข้าไปดิฟิล
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ เอาวิ่งเข้าไปหาพี่ตี เอาว่าเล่นเปล่า เล่นไม่ต้องจ่ายมันไม่เล่น
โอ้ ดูเหงื่อเลย ฟ้ามันไม่ยอมกลับบ้านแน่นอนอ่ะดูอ่ะ
แต่เช้าดิ
กินน้ำไม่ดีเนี่ย ทีนี้เอาลูกกลับบ้านยากที่หายเลย
เฮ้ยดูดีขึ้นไปนู่นแล้วน่ะ
แล้วดูเขาใส่น้ำยาลูกดิ ใส่น้ำยาลูกดิ เออดูดิ
ไอ้ฟานไปไหนวะ ร้องแล้วไอ้ฟาน
ใครร้อง
ใช่ปะ
ใครร้อง
ไอ้ฟานนั่นแหละ
ไอ้ฟ้าเป็นไรอ่ะ
อยู่ไหนวะ
ไหนอ่ะ
อ๋อยังไม่เห็นมาเลย
ไหนฟ้าที่ไหน
ไหนวะ
ด้านนู้นเปล่า
ไปดูเล่นไปดูฟ้าดิ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวก็ถ่ายโดนมาดูน้องเนี่ยเด็กโตเยอะ